โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
สองพัน
ครับ
สองห้าสองหก
ขอบคุณครับ
ครับน้อง
เราเจ็ดเจ็ดเราได้แล้วนะเดี๋ยวเอาไหม
ใช่เหรอ มีใช่ไหม
เราเรา
มีอะไร
เราได้เศษ
อีกปะ ไม่น่ามีแล้วปะ มีเงินแดงอีกเหรอ เออว่ะ <laughs> แล้วมันเก็บยังไงคะเงินแดง นี่ปะ อ๋อโอเค
เท่าไหร่
แป๊บนึงนะเจ็ดสิบ
สวัสดีครับพี่เก สวัสดีครับ เอาแฟชั่นอะไรอีกไหม
มีอีกเหรอเอาค่ะ
มีแต่น่าจะขายครับรอบนี้
ฟรีไหมคะ ถ้าฟรีน้องเดียวเอาหมดเลย
นี่นี่สนใจป่ะตัวเดินเดินนี่
วิน่ารักน้องเป็ด
ใช่ นี่แล้วมีบินมีบินบินด้วย
เอา
พี่ขายอะนี่พี่เกล
เท่าไหร่คะ
ถ้าเป็ดเดินสาม เอ็ม ครับ เป็ดบิน M ครึ่งครับ M ห้า
ไม่มีตังค์เลย
เกลพี่กลัว
เยอะจัง อันนี้คุยปะเนี่ย
กลัวอะไรคะ
พี่กลัว
กลัวอะไร
กลัวความรุนแรง
ไหนบอกว่าคุยแล้ว เอ็งนี่นะเดี๋ยวเหอะแชท
ขยับเข้าไปหน่อย
เฮ้ยยี่สามคนเลเวลล่างตอนนี้นะมาเก็บอาวุธด้วยใครมาถึงเก็บอาวุธด้วย
บอกเพื่อนไม่ไม่ไม่ต้องถืออาวุธนะ รอดูคนอื่นทำอะทำเขาทำอะไรกันทำทำแบบนั้นอะ
ไอ้มัมมาดิมัม จะคุยแล้ว
โอเคเพื่อน
อันนี้กับแก
เจ้าตัวอยู่ไหนเจ้าตัวอยู่ไหน หัวชมพูอ่ะ
ครับพี่
เอ้าเลือกกันนี่เหรอ แล้วหัวโล้นหมดอ่ะ
ชื่อชื่อเวิร์ดครับพี่
เกตจะถามอะไรมัน
ไอเพใช่คนนี้ปะ
ผมจำเสียงไม่ได้พี่แต่ถ้าหัวชมพูก็ใช่นะที่อยู่ร้านเช้า
ใช่แหละมึงคุย
ใช่ครับพี่ผมผมหัวชมพู
กูเป็นคนบอกให้น้องบอกเองอะ
เราจะไปสองสอง
แล้วทำไมมึงถึงมึงถึงบอกอย่างนั้นอ่ะ
บอกงั้นแหละ
มึงบอกแบบไหนล่ะ ที่มึงบอกน้องอ่ะ
มึงถามน้องมึงยัง
พี่ทำไมเขาหัวรู้น่ะ
คุยแล้ว
น้องบอกว่าอะไร
ฮะพี่พาว
เอ้ยเกตเดี๋ยวคุยก่อน
ทำไมเขาหัวโล้นนะคะ
อะไรที่มึงพูดอย่างเงี้ยคืออะไรตอส
ไม่รู้เลย
น้องกูพูดอะไรไม่ดีกับมึง
สงสัยเพิ่ง
ไม่ได้บอกว่า
เป็นเพิ่งเพิ่งศึกมามั้ง
ใช่ไหมน้องบอกว่าอะไร
เล็บทิศดิทิศ
น้องกูบอกว่า
ไม่ได้บอก
ตึงอยู่ไอ้เกี้ยว
อ่ะโอเคเดี๋ยวอันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีเดียวนะไทม์ไลน์ทีเดียวครั้งเดียวอ่ะกู shouting ให้น่าจะดีทุกคน คือเมื่อเช้าอ่ะกูไม่ได้บอกว่าสิ่งที่น้องกูทำมามันถูกเว้ยที่ที่ที่ไปเล่นแบบว่าดึงด้วยนั่นอะไรแต่ว่า มึงอ่ะเป็นคนบอกให้น้องอ่ะให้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 เวิร์ดอ่ะมาเตือนมาเตือนเพย์ถูกไหมเรื่องที่ออกออกไปเล่นนอกวงถูกไหมตอส
ใช่
อืมอ่ะอันนั้นกูเข้าใจมึงมึงเตือนอ่ะมึงเป็นพี่มึงทำมึงทำสิ่งที่ถูกต้องเลยเพื่อนกูเข้าใจ แต่กูไม่เข้าใจว่า
stop ดิเตือนอ่ะ เตือนได้ แล้วกูถามดิสิ่งที่มึงสิ่งที่มึงทำอยู่อ่ะ สิ่งที่พวกกูทำอยู่อ่ะแก๊งมึงก็ทำปะเออ ถูกไหมตอน
หรอ
ทำอะไรวะเกต
ทำยังไงวะ
ก็คือเล่นนอกวงไงนอกร้านอ่ะ
เล่นนอกวงแบบไหนเกตมึงอยากกูจะอธิบายให้ฟังก่อนนะนอกวงสำหรับกูอ่ะร้านอื่นไม่ว่าจะเป็นพีคไทม์หรืออะไรเงี้ยอ่ะสมมติร้านไม้ไปเล่นกันบนเขาหรือตรงอู่หรืออะไรเงี้ยคือแก๊งมันเยอะมึงเข้าใจปะพื้นที่เล่นมันน้อยเอาไปเล่นได้อันนี้เข้าใจได้แต่มึงดูสิ่งที่เพเล่นมึงรู้ไหมเล่นไงไอเพมันบอกมาคนเดียวมันบอกอยากเล่นมันวิ่งไปเรื่อยๆนะวิ่งไปเรื่อยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะไม่ใช่แค่ร้านเดียวนะสามสี่ร้านก่อนจะมีร้านเนี้ยสามสี่ร้านวิ่งไปเรื่อยๆนะวิ่งไปไหนอะ
ก็จิตวิทยาไอเพ
ช่างมันไอเอางี้คือกูไม่สนเราตรงนั้นนะเพราะว่าเพราะกูบอกน้องกูแล้วว่า
เฮ้ยมึง
มัน
ว่ามึงมึงมึงไม่สนมึงก็ไม่ได้นะไอ้โก
อ่า
อะไรกูไม่ที่ที่ไม่เกณฑ์ให้กูพูดก่อนให้กูพูดก่อน ตรงที่กูบอกไม่สนน่ะมันไม่ใช่เว้ยว่าว่าน้องกูทำสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ถูกกูเตือนน้องกูแล้วแล้วซึ่งมึงก็ทำถูกต้องแล้วที่มึงมาเตือนน้องกูถูกไหมอ่าแต่กูไม่เข้าใจว่ามึงว่าแล้วทำไมมึงถึงไปงัด
กูไม่ได้เตือนเพลงตั้งแต่ร้านนี้ร้านแรกนะมึงถามเพดิก่อนร้านนี้มือสองกูก็กูก็บอกมันไม่ใช่หรอวะบอกเพวิ่งไปไหนมันออกวงแล้วถูกไหมถูกไหมเพ
แต่แต่ว่าตอนนั้นพี่ก็ไม่ไม่ได้นี่หรือเปล่าแบบว่าก็ก็ไม่ได้ตึงเท่าไอ้นั่นอะตอนมือไอ้ตอนที่พี่งัดแม่พี่พี่ก็ไม่ได้งัดถูกไหมร้านนั้นพี่ก็ไม่ได้งัดถูกไหม
จะงัดได้ไงคู่มันยังไม่จบเลยร้านมือสองอ่ะ
ก็ก็ใช่ไงพี่ ก็ตอนนั้นพี่ยังพูดเล่นกับผมอยู่เลยอ่ะไอ้ตรง
มันเหลือแค่สองคู่ไง
พี่เดินไล่ผมอ่ะที่พี่กับผมเหลือคู่ท้ายอะพี่มือสองอ่ะที่พี่คุยเล่นกับผมอยู่เลยอ่ะ
กูถึงบอกไงว่าว่าพวกกูไม่ได้รู้เจตนามึงว่ามึงต้องต้องการอะไรไงต้องการมาดึงพวกกูให้ทำอะไรหรือเปล่า
กูมันไม่ใช่แค่ร้านเดียวอ่ะกูเชื่อว่าถ้ามึงถ้าเป็นมึงถ้าเป็นมึงเป็นกูนะกูว่ามึงก็คงแบบมึงก็คงไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะกูคิดว่านะเพราะกูว่าแบบกูไม่ได้อคติไม่ได้อะไรเลยนะ
ไอ้คือตอนกูกูเข้าใจในมุมที่มึงสื่ออะมึงไอ้เรื่องนั้นอะกูเข้าใจเว้ยซึ่งสิ่งที่มึงเตือนน้องอะมันสิ่งที่ถูกต้องถูกต้องแล้วพอน้องๆก็ฟังมึง ฟังมึง ฟังไอ้หม่ำฟังไอ้ดุ๊กถูกไหมหรือมึงจะบอกว่าน้องๆในแก๊งไม่ฟังพวกมึงไหมไม่มีถูกไหมไอ้ตอนกูถามหน่อย แล้วไอ้ตรงนั้นอะมึงเตือนน้องอะถูกต้องแล้วเว้ยไอ้เหี้ยสุดท้ายถ้าน้องกูมันมันทำไม่ดีหรือไงมึงก็มาคุยกับกูหรืออะไรเข้าใจไหมแต่สิ่งที่มึงเป็นตัวแบบต้นอย่างที่ไม่ดีอะคืออะไร คือมึงไปงัดเนี่ยเพื่อน คือมันยังไม่ได้จบไงเพื่อนมึงเข้าใจความหมายกูปะมึงก็แค่มาบอกน้องว่ามึงบอกน้องให้กลับมาเล่นในวงมึงบอกฝากไอ้เบิร์ดไปบอกไอ้เป เอาโอเคเปก็บอกโอเค แล้วก็มาเล่นในวงแล้วทำไมมึง
กูนะก่อนที่กูจะงัดอะ กูเห็นมันวิ่งไปยันตึกลุงอะแล้วกูก็บอกว่ามึงบอกมันดิมันออกวงไปแล้ว
ไม่พี่ผมไม่ได้เลี้ยวไปตึกลุงนะพี่
ไป
ไม่เปช่างเปไม่เปไม่ต้องเถียงมันคือเจตนาเจตนาอ่ะ
กูไม่รู้ว่า
คือคือฝั่งคือฝั่งที่โอเว่นเขาพูดอ่ะคือกูมองเป็นกลางนะกูพูดตรงนี้แต่ว่ากูก็ยัง หาเหตุผลมามามาไม่เข้าใจไม่ได้ดิว่าที่ที่มึงงัดก่อนแล้ว แล้วมึงไปเลยอ่ะแล้วน้องกูถามว่าอันนี้ไม่ไม่เล่นแล้วหรอพี่แล้วแล้วมึงไปเลยคือยังไง ไปร้านอื่นเลยอ่ะกูเข้าใจว่าตอนเช้าอ่ะลูปแก๊งมันน้อยมึงอยากจะแบบว่า อยากจะทำรอบทำลูปของมึงถูกไหม
มึงไม่เข้าใจจริงๆเหรอวะ จากจากพล็อตเรื่องที่ที่ที่พูดมา
ไม่รู้ กูแค่คิดว่ากูคิดว่า กูกูกูแค่คิดว่ามันออกวงไปแล้วออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
กูบอก คือไม่ใช่ไม่เข้าใจนะเข้าใจ
กูก็เลยไปงัด
แต่การที่เตือนอ่ะ ถูกแล้ว แล้วทำไมมึงมีสิทธิ์อะไรที่จะมางัดก่อนอ่ะทางนั้นอะ
ไม่ตอนมันไม่ได้เตือนร้านแรกหรือเปล่า
กูบอกว่ากูไม่ได้เตือนร้านแรก มึงมึงมึงคิดว่าน้องทำร้านนี้ครั้งแรก
แล้วแล้วถ้าหลังจากเนี้ยแก๊งกูกับแก๊งมึงออกวงแดง ตัดเลยไหม เอาไหมเล่นแบบนั้นเลยไหม
ไม่ใช่ดิเกตมันไม่ใช่อย่างนั้นดิ
มึง
มันต้องดูเจตนาด้วยดิ
คือ
ไอ้เหี้ย
เจตเจตนามันก็คือมันก็ไม่ได้ผิดที่อะไรไงถูกไหมล่ะก็คือนอกวงก็เล่นได้
กูก็วิ่งไปได้เรื่อยๆดิถ้างั้นอ่ะ
ใช่ไง
เขาจะตัดกันแล้ว
วิ่ง
ใช่เหรอเพื่อนมันใช่จริงๆเหรอ
มัน
มันก็ไม่มีกฎไง สุดท้ายมึงมีห้าคนอ่ะ มึงก็ตีตีไปดิมันเป็นไร มันแล้วน้องเรียกกลับมาน้องมันไม่กลับมาเหรอ
แล้วอย่างมึงมึงมึงมาเตือนเอ้ยมึงมาเตือนเตือนน้องมันอ่ะน้องมันก็กลับมาถูกปะ
ก็กลับมา
แต่กลับมามึงก็คัดไอ้มึงมึงงัดไปแล้วอ่ะ
นี่
ถูกปะ
กลับมาจริงๆเหรอ ไม่
กลับมาจริง
อ่ะมึงอ่ะมึง
ไอ้ตอนกินอะไรอะเต็มปาก
วิ่งยังไม่ถึงร้านเลยมึงบอกว่า น้องบอกว่างัดเสร็จแล้ว เออ
ก็กูบอกอยู่มันไม่ใช่ร้านนี้ร้านแรก
ร้านไหนบ้างอะพี่
ใจเย็นเพื่อน
ร้านมือสอง มีร้านมือสอง
อ่าพี่
มีร้านมือสอง
แล้วก็ร้านกลางอะพี่ตรงร้านปูนแตก
มีร้านแดง แล้วก็ร้าน
ร้านปูนแตก
ไม่รู้ว่ามีประมาณสามร้าน
ตรงตรงไหนอะพี่วิ่งปูนแตก
ที่ที่ปูนแตกวิ่งขึ้นไปสี่แยกตรงหลังหลังตึกร้อยเสาอะพี่
ไม่เอางี้กูขี้เกียจพูดละกูคือมึงก็ไม่คือมึงคือมึงไม่พอใจที่น้องกูวิ่ง
กูไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลยนะกูไม่ไม่ไม่พอใจอะไรเลยกูแค่ไม่เข้าใจเฉย
เออกูแต่ตอนนี้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่ว่าที่มึงงัดเลยอะมันทำมันทำทำไมเขาได้ทำไมไหม
จริง มีสิทธิ์อะไรไปงัดอ่ะ มันก็บอกอยู่ว่า ถ้าถ้าคู่ยังไม่จบก็ไม่ควรไปงัดอ่ะ น้องมันยังไม่ตาย
เรื่อง ไอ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 เรื่อง
ไปไกลแล้ว
ไอเรื่อง
พวกนี้ก็เลิกเล่นไปแล้วอ่ะ
แล้วมันไม่มีนะว่าออกวงแล้วเล่นไม่ได้อะ
ไม่ก็เก็ตมันถึงถามไงว่าสรุปจะเอาแบบนั้นใช่ไหมที่ออกวงแล้วก็
แต่น้องมึงก็ยังไล่ไล่น้องกูอยู่
งั้นเลย
บวกเลย แทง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 ตึง
ผมผมวิ่งไปเรียกครับพี่
ตึงตึง
วิ่งตาม
เถียงวันนี้ก็ไม่จบหรอกว่ะ
วิ่งวิ่งตาม
ตอนนี้หาจุดตรงกลางดีกว่าเถียงแบบนี้ก็ไม่จบหรอก
ไม่พี่คือพี่วิ่งตามมาสองคนเลยถ้าวิ่งมาเรียกคือคือผมวิ่งต้องวิ่งเป็นคนเดียวถูกไหมแต่พี่วิ่งไล่ผมแบบว่าสองคนเลยแบบว่า อีกคนนึงรอแทงอีกคนนึงรอเทรดอะไรเงี้ยคือถ้ามันเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับตอนแรก
ผมก็เลยผมก็เลยวิ่งรอเรื่อยๆครับพี่เพราะมันเป็นเนิน
อ้าวถ้าอย่างนี้มึงโกหกกูเหรอ
อะไรครับพี่
มึงมึงโกหกกูเหรอเนี่ย
โกหกอะไร
น้องมึงอ่ะ
ไม่ใช่ครับพี่ตอนแรกพี่ตอนบอกว่าบอกว่าให้วิ่งให้วิ่งไปเล่นเลย แล้วก็
ก็ตอนแรกก็ให้วิ่ง
ก็วิ่งตามไปเรื่อยๆแต่ว่า
ก็วิ่งไปเล่นปกติ
แต่ว่าพี่เขาวิ่งกันไปไกลอะครับ
แล้วนี่กูบอกกูก็บอกว่ามึงไปตามมันกลับมาดิ
พี่จ้าต้องอยู่รถอยู่ปะ
ให้วิ่งไปบอกว่ามันมันออกร้านไกลมากไม่ได้ครับพี่
อยู่รถไว้เผื่อนี่
ผมผมไม่รู้นะ แต่ว่าคือไอตอนแรกอ่ะไอจุดเริ่มใช่ไหมคือตรงเนินใช่ปะผม
กฎของมึงข้อไหนวะกฎข้อไหนวะ
ตอนแรก ก็ผมมาสามคนแล้วผมก็วิ่งออกไปปุ๊บมีสองคนก็วิ่งไปออกมา
เงียบเงียบเงียบ
โอเคครับ
ให้เกียรติพูด
กฎกฎของมึงนี่ข้อไหนวะไหนมึงกางมาให้กูดูดิ ตอบกูดิ
กูไม่ตอบ
กูยังพูดดีๆเลยนะมึงคุยมึงคุยกับน้องกูดีๆไม่ได้หรอ
ไม่คือสิ่งที่มึงทำมึงมึงคิดว่าถูกกันเหรอแบบเนี้ย
งั้นก็ขอดูกฎเลย
กูกูไม่ได้คิดว่าถูกหรืออะไรหรอกแล้วมึงคิดว่าสิ่งที่น้องมึงทำมันถูกไหมล่ะเอางี้
ไม่ถูกไง
เถียงกันก็เถียงกันมา
กูกู
บอกแล้วกูบอกไปแล้วกูบอกไปแล้วว่าเถียงไปไม่จบหรอก
ว่ามันไม่ แต่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
พี่เขาเขาถือปืนเรานะ
บอกว่าเถียงเถียงกันไปมันก็ไม่จบหรอก
มึงถือปืนเหรอมึงถือปืนเหรอ อ่ะมึงไม่ต้องคุยแล้วงั้นอ่ะไอ้เหี้ยมึงเอาไง
โอ๊ยมึงแทง
กูขอควักก่อนอี
โดนยิงนะโดนยิงนะ
เอาศพขึ้นรถมาเอาศพขึ้นรถมา
แล้วต้องกลับมา
เอาศพขึ้นรถเอาศพ
ให้แบบนี้มึงให้
โอ้เพื่อน
กลัวโอเว่นกลัวโอเว่นกลัว
ปืนเปลี่ยนปืนดิเขาเขาเขาตายเยอะเปลี่ยนเปลี่ยนปืนดิ
กูพูดไม่ฟังหรอ
นำนำสวยล่ำสวยสวย
ไม่มึงไม่เล่นไม่เล่น
การมา
ดึงดึงดึงศพออกมาดึงศพออกมาพี่ดึงศพออกมา
เพื่อนหน่อย
ยังไม่ได้เติ้งเลย ขอเติ้งหน่อยสักเติ้งหนึ่งอ่ะ
เอเจสิบอีกคันนะเอเจสิบอ่ะเอเจสิบอ่ะ
เอเจ็ดศูนย์สี่
เอเจสิบอีกคันนะ
ดึงศพออกนะพี่
เมื่อกี้เนี่ยตายได้ไงก็ไม่รู้อยู่กูก็สลบไม่รู้โดนไม้ใครได้วยซ้ำกำลังจะอุ้มศพเขาไป ต้องต้อง สวยอย่างนี้แหละชุบน้องเกลมาไม่มีผิดหวัง พี่เลือกถูกแล้วล่ะที่เลือกน้องเกล แล้วน้องเกลก็จะเอานำชัยชนะมาสู่ของแก๊ง
ใครใครใครอยู่ในวอออกออกเลยนะ มันเหลือห้าคน
ถ้าอยากยิ่งใหญ่ ก็ต้องชุบน้องเดลแล้วล่ะ
ออกเลยออกเลย ถ้าถ้ามันหมดแล้วก็ออกเลย
ไปนะ
โอเค
พี่เพื่อนเรา
เดี๋ยวซ่อมรถก่อน
เพื่อนเราแพ้เหรอ
ยังมันยังไม่ถืออาวุธกันเลย
จริง นั่นนายยังไม่ได้เติงเลยนายยังไปเติงเนี่ย
เออมันขึ้นมาทำไม
เอาพี่สั่งน้องเดวนะ ถ้าพี่จะให้น้องเดวลงรกอ่ะ
<laughs> โอ้อะไรระเบิดวะเนี่ย
ต้องต้อง
ฮารุฮารุอยู่ไหนอะ
เพื่อนเราเหลือสามคนแล้วในวอ
เออฮารุอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
แต่ในทวิตเขาบอกว่า เดือดจนระเบิดรถระเบิดเต็มเลยค่ะ รถระเบิดหน้าเลเบลเต็มเลย